Enemies.
You're Hawkeye.
Who the hell are you? Venus.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการตีให้แตก เราจะมาจับหนังและซีรีส์ที่ฮิตและฮอตดึงประเด็นที่น่าสนใจและเอามาตีให้แตกโดย EP นี้เราจะหยิบซีรีส์ที่เพิ่งจบกันไปหมาดๆสดๆร้อนๆจากค่าย Marvel Studio นั่นก็คือซีรีส์เรื่อง Hawkeye ที่ออกอากาศบน Disney Plus ทั้งหมด 6 ตอน
Hi.
คำเตือนเนื้อหาดังต่อไปนี้มีสปอยนะคะ บอกเลยนะคะว่ามีประเด็นและปมต่างๆที่น่าสนใจมากจริงๆ แต่เพื่อนๆได้สังเกตกันไหมคะ ว่านอกจากลูกธนูธรรมดาแล้วในซีรีส์เนี่ยยังมีลูกธนูกลมากมายที่มีคุณสมบัติเยอะแยะจริงๆ เป็นซีรีส์ที่เราเนี่ยจะได้เข้าใจว่า Hawkeye เนี่ยไม่ใช่แค่ยิงธนูแม่นอย่างเดียวนะคะ วันนี้รายการตีให้แตกเลยจะมารวบรวมลูกศรกลที่ใช้ในซีรีส์ทั้งหมดว่ามีทั้งหมดกี่อัน และมีคุณสมบัติอะไรกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไปกันเลย มาเริ่มที่ EP แรกกันก่อนเลยนะคะ เป็นฉากที่ย้อนกลับไปเมื่อปี 2012 ตอนที่โลกิเนี่ยบุกโลกและเคทก็ยังเป็นเด็กอยู่นั่นเองนะคะ นั่นเป็นครั้งแรกที่ทำให้เธอได้เจอกับ Clint Barton หรือ Hawkeye เป็นครั้งแรก โดยในฉากนั้นนะคะ Hawkeye ได้ใช้ อันดับที่ 1 ลูกธนูเทอร์เมาสารธนูพิเศษที่มีส่วนผสมของสารเคมีที่สามารถละลายสิ่งต่างๆได้ไม่เว้นแม้กระทั่งโลหะได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นรถหรือยานต่างดาวก็ละลายหายไปในพริบตาเลยค่ะ ต่อมาใน EP ที่ 3 ที่ Hawkeye และเคทนะคะ ออกโรงกันครั้งแรกบอกเลยว่าฉากนี้ได้ปล่อยของออกมาพอสมควรเริ่มจากอันดับที่ 2 ลูกธนูแป้งเปียกสีม่วงที่เคทเรียกนะคะ หรือว่าพาร์ตี้เป็นลูกธนูที่ปล่อยสารโพลีไดเมทิไซล็อกเซนคล้ายกับสลาม เมื่อโดนเป้าหมายจะออกมาเป็นสารเหนียวข้นที่สามารถบดบังการมองเห็นสิ่งต่างๆ เช่น บังกล้อง ใช้ล็อกล้อ หรือบดบังวิสัยทัศน์การมองเห็นอย่างหน้ากระจกรถของศัตรูก็ได้ค่ะ อันดับที่ 3 ลูกธนูระเบิดเวลา Explosive เมื่อใช้ยิงออกไปนะคะ และลูกธนูนี้โดนกับเป้าหมายก็จะใช้เวลาสักพักหนึ่งศรก็จะระเบิดออก อันตรายถึงขั้นรถทั้งคันก็แหลกกระจุยได้เลยแหละค่ะ อันดับที่ 4 ลูกธนูหัวดูดซักชั่น ลูกธนูนี้นะคะใช้ดูดกับพื้นผิววัตถุโดย Hawkeye เนี่ยเอาไว้ใช้เวลาตกอยู่ในอันตราย เช่นตกตึกหรือตอนที่ทั้งคู่เนี่ยหลบหนีหรือใช้ยึดไว้กับรถไฟนั่นเองค่ะ อันดับที่ 5 ลูกธนูสลิงรอบตัวเคเบิล เป็นลูกศรที่มีสายเคเบิลหลายเส้นอยู่ภายในนะคะ และเมื่อไปเกาะโดนเป้าหมายหรือยึดกับสิ่งใดๆ มันก็จะทำงานโดยการดึงสิ่งรอบตัวเนี่ยเข้าหาลูกศร อย่างที่เคทใช้ยิงหน้ารถของศัตรูนะคะ และสลิงเนี่ยไปจับต้นไม้รอบๆนั่นเองค่ะ อันดับที่ 6 เป็นลูกธนูที่มีน้ำกรดกัดกร่อนสูงนะคะ เมื่อถูกเป้าหมายแล้วเป้าหมายจะละลายทันที ไม่ว่าจะเป็นโลหะหรืออะไรก็จะละลายหายไป อย่างตอนฉากที่เคทเนี่ยใช้ยิงไฟจราจรและต้นคริสต์มาสนั่นเองค่ะ อันดับที่ 7 ลูกธนูควันสีม่วง Smoke Screen เป็นลูกธนูที่จะปล่อยควันสีม่วงออกมานะคะ แต่ไม่ใช่ควันพิษ เป็นแค่ควันที่ทำให้มองเห็นยากกับหายใจลำบาก ทำให้ศัตรูเนี่ยเสียการควบคุมไปนั่นเองค่ะ อันดับที่ 8 ลูกธนูอนุภาค Pym Particle สีฟ้า คือลูกธนูที่มีอนุภาคเดียวกันกับชุดของแอนท์แมนเลยนะคะ ซึ่งสีฟ้าก็คือสามารถขยายอะไรก็ได้ตามที่สัมผัสกับปลายศรได้นั่นเอง อย่างในฉากนี้นะคะ ทั้งคู่เนี่ยได้ใช้ขยายลูกธนูธรรมดาให้กลายเป็นลูกธนูยักษ์ขึ้นมานั่นเองค่ะ อันดับที่ 9 ลูกธนู USB Data ถึงลูกธนูนี้นะคะ จะไม่ได้เห็นถึงคุณสมบัติในซีรีส์เรื่องนี้ แต่ว่าลูกธนูนี้เนี่ย Hawkeye มีไว้ใช้เวลาที่ไปทำภารกิจที่ต้องขโมยข้อมูลจากเหล่าศัตรู เขาก็จะใช้ลูกธนูนี้นะคะ เพื่อแฮกข้อมูลนั่นเองค่ะ ต่อมาใน EP ที่ 4 อันดับที่ 10 ลูกธนู zipline เป็นลูกธนูที่เมื่อยิงออกไปแล้วนะคะ จะปล่อยสายเคเบิลที่ด้านใดด้านหนึ่งของเพลาโดยยึดกับพื้นผิวทั้งสองด้าน โดย Hawkeye นะคะ ได้ใช้ลูกธนูนี้เพื่อให้เคทเนี่ยหนีออกจากอพาร์ตเมนต์ของมายานั่นเองค่ะ อันดับที่ 11 ลูกธนูคลื่นเสียงที่มีแรงระเบิดหรือ shockwave เป็นลูกธนูที่ปล่อยแรงสั่นสะเทือนกระทบกระแทก สามารถขวางใครก็ตามที่อยู่ใกล้ในระยะประชิดได้ ซึ่งเป็นตอนที่เคทนะคะ ได้ใช้หยุดมายาและเยเลนาที่กำลังรุมทำร้าย Hawkeye อยู่บนดาดฟ้านั่นเองค่ะ ใน EP ที่ 5 นะคะ ลูกธนูกลนอกจากจะเป็นอาวุธแล้วในฉากนี้ยังเป็นการส่งข้อความได้อีกด้วย นั่นก็คือ อันดับที่ 12 ลูกธนู Messenger โดยลูกธนูนี้นะคะจะมีช่องตรงก้านที่ใช้เก็บโน้ตขนาดเล็กที่ Hawkeye เนี่ยใช้ส่งข้อความถึงมายานั่นเอง โดยในฉากนี้นะคะ Hawkeye ก็ได้ใช้ส่งข้อความถึงมายาผ่านลูกน้องของเขานั่นเองค่ะ และแล้วก็มาถึงฉากที่พีคที่สุดใน EP ที่ 6 ฉากบู๊สุดท้ายของซีรีส์นะคะ เรียกได้ว่าปล่อยของเต็มพลังจริงๆ มาเริ่มกันที่อันดับที่ 13 ลูกธนูแม่เหล็ก Magnet เป็นลูกธนูที่สร้างสนามแม่เหล็กดึงดูดวัตถุที่เป็นโลหะนะคะ โดย Hawkeye นะคะได้ใช้ลูกธนูนี้เพื่อปลดอาวุธของฝ่ายตรงข้ามนั่นเองค่ะ อันดับที่ 14 ลูกธนูแสง Flare ลูกธนูนี้นะคะเมื่อยิงออกไปแล้วจะมีแสงที่สว่างวาบนะคะทำให้ศัตรูเนี่ยเสียการมองเห็นไปชั่วขณะอย่างตอนที่เคทเนี่ยใช้ยิงในฉากนี้นั่นเองค่ะ อันดับที่ 15 ลูกธนูลูกดอกกระจาย Needle เป็นลูกธนูที่มีแท่งโลหะหลายอันนะคะ ยื่นออกมาจากด้าม ซึ่งมันจะหมุนไปพร้อมกับพุ่งปลายแหลมแบบ 360 องศา สามารถกำจัดศัตรูได้รอบด้านเลยทีเดียวค่ะ อันดับที่ 16 ลูกธนูน้ำแข็ง Freeze เป็นลูกธนูที่ทำให้พื้นที่โดยรอบนะคะ แข็งตัวจากจุดที่เกิดการระเบิด โดย Hawkeye นะคะ ได้ใช้หยุดการเคลื่อนไหวของศัตรูโดยการยิงเข้าไปที่หน้าแข้งของศัตรูแบบจังๆนั่นเองค่ะ อันดับที่ 17 ลูกธนูบินได้หรือโดรน เป็นลูกธนูนะคะที่เมื่อได้ถูกกับเป้าหมายแล้ว มันจะปล่อยโดรนพลังงานไอพ่นและมีสายเคเบิลเนี่ยพันรอบเป้าหมายแล้วก็บินขึ้นไปได้เลยค่ะ อันดับที่ 18 ลูกธนูไฟช็อต Electrical ลูกธนูนี้นะคะเมื่อยิงถูกศัตรูแล้วมันจะรัดและปล่อยไฟฟ้าทำให้ศัตรูเนี่ยช็อตอยู่กับที่จนเป็นลมล้มสลบลงไปนั่นเองค่ะ อันดับที่ 19 ลูกธนูยากล่อมประสาท Tranquilizer เป็นลูกธนูที่มีลูกดอกยากล่อมประสาทหลายดอกนะคะ อัดอยู่ในด้ามและปล่อยแบบ 360 องศารอบด้าน ใครที่โดนเนี่ยก็จะหยุดชะงักไปโดยทันทีค่ะ อันดับที่ 20 ลูกธนูควันส้ม Pepper Spray ลูกธนูนี้นะคะเป็นควันสีส้มคล้ายสเปรย์พริกไทยต่างกับสีม่วงในตอนแรกนะคะ อันนี้ก็จะทำงานคล้ายกับสเปรย์พริกไทยเลยทำให้แสบตานั่นเองค่ะ อันดับที่ 21 ลูกธนูลูกโป่งพอง แอร์แบ็ก เป็นลูกธนูที่ยิงออกไปแล้วนะคะ จะมีแอร์แบ็กลูกยักษ์พองตัว ซึ่งเคทนะคะก็ได้ใช้ยิงศัตรูให้ลอยขึ้นฟ้าไปนั่นเองค่ะ อันดับที่ 22 ลูกธนูอนุภาค Pink Particle สีแดง ลูกธนูนี้นะคะเหมือนกันกับใน EP 3 เลย แต่ว่าสีแดงเนี่ยจะทำให้หดหรือย่อส่วนลง เหมือนในฉากนี้นะคะที่เคทเธอหัวไวและเท่มาก ควักลูกธนูจากคลินนะคะ และยิงไปที่รถบรรทุกก่อนที่จะทำให้รถจริงเนี่ยหดตัวกลายเป็นรถของเล่นไปเลยล่ะค่ะ อันดับที่ 23 ลูกธนูสลิงหรือ Grappling Hook เป็นลูกธนูที่มีหัวเป็นใบมีดนะคะ แยกแฉกออกมาเพื่อยึดเกาะกับพื้นผิวเท่านั้นไม่ทำอันตรายต่อศัตรู อย่างฉากที่เคทเนี่ยใช้ยิงคิงพินนะคะ ก็จะไม่ทำอันตรายต่อคิงพิน แต่จะใช้ไว้เคลื่อนไหวหลบหนีศัตรูในสถานการณ์ที่ฉุกเฉินเท่านั้นเองค่ะ อันดับที่ 24 ลูกธนูใยไฟช็อต Electrical ลูกธนูนี้นะคะ เมื่อยิงออกไปแล้วการทำงานของมันเนี่ยจะเหมือนกับใยแมงมุม เป็นการกำจัดพื้นที่ของศัตรูและปล่อยใยไฟฟ้าช็อตออกมานั่นเองนะคะ เหมือนตอนที่เคทเนี่ยใช้ยิงเพื่อดักไม่ให้คิงพินเนี่ยหนีออกไปได้นั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนบอกแล้วว่าเยอะมากจริงๆ สรุปโดยรวมลูกธนูกลที่เห็นในซีรีส์แบบเด่นๆชัดๆนะคะ ก็มีมากถึง 24 รูปแบบเลยทีเดียวนะคะ แอดมินเนี่ยก็เลยอยากจะถามว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยเลือกลูกธนูที่สามารถใช้ได้1ชนิด เพื่อนๆจะเลือกลูกธนูกลอันไหนเพราะอะไรอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ส่วนวันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อน หากข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้ากับรายการตีให้แตก บ๊ายบายค่ะทุกคน